โดดเด่นเน้นคุณภาพสู่ผิวสวยสมบูรณ์แบบด้วย Maxx Collagen Plus Collagen Tripeptide เป็นคอลลาเจนที่โมเลกุลเล็กที่สุดเกรดดีที่สุดนำเข้าจาก Switzerland เป็นคอลลาเจนแบบผงสำหรับผู้ที่ทานยาเม็ดยากช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายและผิวพรรณ Maxx Collagen Plus คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงกับผิวผมเล็บเห็นผลชัดเจนเรื่องความนุ่มความเนียนใสในหนึ่งสัปดาห์แรกรับประทานง่ายแค่ดื่มวันละหนึ่งซองก่อนนอนปลอดภัยไร้สารตกค้างได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย. จี เอ็ม พี และเครื่องหมายฮาลาล Maxx Collagen Plus ผิวสวยเนียนใสปลอดภัยได้ผลจริงสนใจติดต่อได้ที่โทร